ตัทธิตควรจำตัวอย่างได้หนึ่งอัน จะดูว่าเป็นตัทธิตอะไรให้ดูจากคำแปลก่อน หรือจุดสังเกตร่องรอยการพลึกอยู่บ้างอย่างไร การสังเกตประเภทของตัทธิตจากคำแปลหนึ่งภาวะความเป็นแห่งสหายตาสองอัพยยะโดยประการยถากตังสามโคตะ เหล่ากวาสิโถสี่ตรัตยาธินิกะข้ามละคนนาวิโกห้าราคาธินะ ย้อมของเกิดกัสวัง หกชาตาธิอิมะอิยะกิยะเกิดประกอบปุริโม เจ็ดสมุหะประชุมแห่งสหายตา แปดฐานะที่ตั้งแห่งมทนิยังเกื้อกูลแก่อุปา ทานิยังควรซึ่งทักขิเนโย เก้าพหุระมีมากมีเป็นปกติ อภิชาลุ สิบเศรษฐะกว่าที่สุด ปปัตตโลปปัตตโมสิบเอ็ดตทัสสัตถิมีมายาวีสิบสอง ปกติทำเสร็จและสำเร็จแล้วเป็นวิกาละ สุวรรณมยังสิบสามสังขยามีปริมาณสังขยาทุกกัง สิบสี่ปุรณะที่สังขยาทุติโย สิบห้าวิภาคะโดยส่วนโดยการจำแนก เอกทา สุตตโส จบ